ไฮไลท์วันนี้นะคะ อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่กันค่ะนะคะ Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 4 นะคะ ตัวหลังคาดำ Black Top นะ วันนี้มีเข้ามาแล้วเพิ่งเข้ามาถึงที่เพชรยนต์วันนี้เลยพี่ ลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถแรกเข้านะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน 100% นะ สภาพสวยเลยราคาไม่ข้ามล้านพี่ เปิดห้างป้ายแดงมาตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ประมาณ1,700,000 กว่าบาท มือ 2 ตอนนี้เหลือ 999,000 บาทนะ คุ้มค่าเลยพี่เอาไปใช้งานกันค่ะนะคะ หารถใช้งานช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นะ หรือหาของขวัญชิ้นใหญ่ ๆ ให้กับตัวเองสักชิ้นหนึ่งที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งปี คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ รถสวยนะคะ สภาพกริบเลยค่ะนะเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ตัวรถเป็นปี 18.19 นะคะ ท่านใดสนใจตามหา TRD Black Top ขับ 4 อยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะพี่ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมๆ กันกับเอมมี่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ พบเจอกับเอมมี่ เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งสวยๆ ให้ชมอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo นะคะตัวขับ 4 หลังคาดำ Black Top ตัวรถปี 18.19 นะคะ เลขไมล์ 104,000 กิโล รถมือเดียวป้ายแดง ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ 999,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ค่ะพี่ผ่อนแค่ 17,000 บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเอมมี่นะคะ พาชมรอบคันกันค่ะพี่ไปนะคะ ด้านหน้านะ ด้านหน้ารถสวยๆเลยพี่รถเข้ามาใหม่ก่อนเก็บงานนะคะ ให้เห็นถึงสภาพแรกเข้าสภาพสดๆว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยพี่นะ สภาพรถสวยค่ะนะคะ เดี๋ยวทำสภาพให้รอบคันสวยกริบแน่นอน ตัวไฟหน้านะคะมาพร้อมกับตัวลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ค่ะพี่มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ค่ะนะคะ ตัวกระจังหน้านะเป็นกระจังหน้าพลาสติกสีดำดำด้านค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ TRD แดงนะโลโก้ TRD แดงนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ Fortuner นะติดตั้งให้เรียบร้อยเจ้าของเดิมจัดมาให้พี่นะคะ มาพร้อมกับตัวช่องดักลมด้านล่างเป็นรังผึ้งนะคะ สีดำสวยๆเลยค่ะพี่ ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยคู่หน้าจากโรงงานค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 8กไก่ทอพุเท่า 2458 กรุงเทพมหานครค่ะ นะคะตัวรถสีขาวมุกนะคะรถไม่มีประวัติกลับสีสาดสีมาแน่นอนไม่แท้ไม่เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะพี่ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะนะคะเป็นแม็กอลลอยสีดำขนาด 18 นิ้วนะเป็นแม็ก TRD แท้ตรงรุ่นมาพร้อมกับตัวยางปี 2023 ค่ะพี่ยางปี 2023 นะดอกยางเหลือลึกๆเลยค่ะใช้งานได้ยาวๆ ช่วงล่างเดิม TRD นะคะขับนิ่มๆเซ็ตให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะพี่ สวยๆเลยนะนี่เห็นสภาพรถเข้าใหม่ลูกค้าสบายใจได้เลยของเราไม่รับรถพลิกคว่ำชนหนักเข้ามาขายค่ะพี่นะรถสภาพที่เห็นนี่คือเพิ่งมาวันนี้เลยค่ะนะคะภายในนะคะเป็นทูโทนนะดำสลับกับสีแดงนะเอกลักษณ์ของ TRD ประตูฝั่งคนขับนะคะดีเลย ไม่มีช้ำนะคะสภาพสวยกริบหนังไม่มีขาดไม่มีถลอก กระจกปรับระบบออโต้4บานค่ะคนขับก็ออโต้เหมือนกันนะตัวระบบ central lock มองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า นะคะปุ่ม TRD Push Start สีแดงค่ะพี่ ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะสำหรับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะของเดิม Toyota Multifunction จัดเต็มเลยค่ะพี่นะ Multifunction จัดเต็มมาพร้อมกับตัว Cruise Control นะแล้วก็ Paddle Shift เกียร์มือนะคะครบจบเลย 2.8 ขับ 4 นะคะแล้วก็ เลขไมล์นะคะ 104,000 กิโลนะหน้าปัดเลินไมล์แสดงผลดิจิตอลด้วยนะคะ ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะพร้อมกล้องถอยหลังพร้อมกล้องมองหลังนะกล้องมองหลังนี่เลยนะคะกล้องมองหลังชัดแจ๋วนะคะ Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำนะพร้อมกับตัวชุดลำโพง JBL รอบคัน แอร์ระบบ ออโต้นะคะ เกียร์ 4 wheel นะกุญแจ smart keyless ค่ะ คอนโซลกลางลาย Kevlar นะคะเกียร์อัตโนมัติค่ะพี่ สวยๆเลยนะภายในรถไม่ช้ำเลยนะคะภายในรถไม่ช้ำสภาพดีนะสภาพดีสุดๆนะคะวัสดุด้านในเจ้าของเดิมดูแลรถค่อนข้างดีนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถค่อนข้างดีเลยค่ะพี่รถไม่มีชนหนักกับสีมาแน่นอนนะคะเอาไปใช้งานกันกับพี่ดูแลต่อในราคาถูกๆเลยนะ 999,000 บาทสำหรับที่นั่งแถวกลางนะคะเบาะหนังก็คือสภาพดีเหมือนกันนะไม่มีขนแมวขนหมานะคะสภาพเบาะสวยเลยเดี๋ยวเอมมี่สปาให้อีกสวยกริบเลยค่ะพี่ไม่พอเจ้าของเดิมนี่มีลูกแน่นอนค่ะติดจอกลางให้เรียบร้อยนะดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู DVD ได้เลยพี่จอกลางจบๆมีลูกมีเด็กเดินทางไกลสบายหายห่วงเลยค่ะพี่นะ สวยๆเลยนะ เข้ามาลองขับรถตัวจริงมาลองขับได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้ที่เพชรยนต์ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับตัวด้านท้ายไฟท้าย LED 2 เส้นนะ เส้นคมๆอย่างนี้เลยค่ะ เส้นคมๆนะพร้อมกับตัวโลโก้ TRD Sportivo นะคะ Sigma 4 นะตัวขับ 4 ไม่พอนะนี่ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะคะ ตกแต่งมาค่อนข้างสวยงามมากๆค่ะพี่นะ พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคีบรับสัญญาณเป็นคีบฉลามนะคะ เรียบร้อยเลยนะคันนี้หลังคาสีสวยค่ะพี่ไม่มีรอยถลอก ไม่มีบุบไม่มีรั่วแน่นอนนะสวยๆเลยค่ะนะคะสำหรับตัวด้านท้ายนะ ไฟท้า ไฟส่องทะเบียนติดนะคะ นี่เลยไฟส่องทะเบียนโอเคกล้องถอยนะคะ นี่ตัวโครงสร้างนะคะสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมๆเลยพี่ไม่มีแกะไม่มีถอดฝาท้ายมา รถไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะคะ สภาพสวยกริบคันนี้ เอาไปใช้งานนะพี่สบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะคะสำหรับรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งที่เพชรยนต์โครงสร้างตัวเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามชัดเจนนะรถประวัติชนหนักไม่มีประวัติพลิกคว่ำไม่มีค่ะพี่นะคะท่านใดสนใจอยากรับไปดูแลต่อ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรให้นะพี่นะมีเบอร์โทรให้ค่ะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลย นะสำหรับตัวด้านในนี่เลยนะ ก็พาไปดู นะคะมาลองขับรถตัวจริง มาลองชมได้นะคะที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้เลยที่มินบุรีเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพ นะคะมาไม่ถูก add ไลน์มาค่ะ เดี๋ยวส่ง location ร้านให้ค่ะพี่ นะคะท่านใดสนใจนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะผ่อนแค่ 17,000 บาทตลอดสัญญา rate ฟรีดาวน์นะคะอยากได้ไปครอบครองรีบเลยพี่ปาเดมี่พาชมหน้าห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีนะเครื่องยนต์ดีเซล นะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยผ่ามานะคะเครื่องเดิมๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวครบทุกระยะไม่ใช้งานไปแค่ 104,000 กิโลค่ะพี่ทำอะไรเครื่องยนต์โตโยต้าไม่ได้แน่นอนนะคะ ตัวโครงสร้างพี่ดูเลยนะโครงสร้างเดิมๆนะคานหน้าคานข้างต่างๆทุกอย่างน็อตเม็ดเรียงสวยทุกเม็ดเลยพี่นะคานเดิมๆโรงงานนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะนะคะรถประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนนะตรวจพบเจอนะคะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% จ้ะพี่นะนี่เดิมๆ นะคะเอาไปใช้งานพี่สบายใจแน่นอนค่ะพี่พร้อมกับตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1 ปีเข้าศูนย์โตโยต้านะคะตัวโครงสร้างนะน็อตฝากระโปรงพี่ดูเลยน็อตไม่มีร่องรอยขยับค่ะนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับสภาพสวยกิฟนะพี่นะนี่ทั้งสองฝั่ง นะคะแผ่นเพจ นี่เลย เพจสวยๆ นะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะพี่รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน ลูกค้าสบายใจได้กังวลได้เลยฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะพี่จิกเข้าไปเข้าเนื้อเนี่ยซีลพวกนี้คือซีลแท้เดิมโรงงาน ตัวเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตแต่ละจุดพวกนี้เรียงเม็ดสวยงามค่ะ เดิมๆเลย แผ่นกันความร้อนของเดิมโรงงานค่ะพี่นะคันนี้สวยกริบจริงๆนะคะสำหรับ TRD ตัวขับ 4 คันนี้นะคะ ใครท่านใดสนใจก็รีบติดต่อหาเอมมี่มาได้เลยพี่ไปสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะ สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner 2.8 TRD คันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิป เบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ